สวัสดีคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญพิชาแสนสุข พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากคลัสเตอร์ผู้สูงอายุ ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในหัวข้อ Healthy with ป้าดา สุขภาพดีไปกับป้าดาค่ะ จากจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยที่มีอัตราการเติบโตเป็นอันดับที่ 3 ในทวีปเอเชียรองมาจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ในปี 2560 ค่ะ ประชากรผู้สูงอายุในประเทศไทยมีราว 11 ล้านคน คิดเป็นอัตรา17%ของประชากรทั้งหมด ซึ่งทุกท่านจะเห็นค่ะว่าแนวโน้มมันสูงขึ้นมาก และสิ่งที่ตามมาสำหรับปัญหาของผู้สูงอายุคืออะไรคะ ปัญหาสุขภาพทางด้านร่างกายค่ะ ผู้สูงอายุมีสุขภาพเสื่อมโทรมไม่แข็งแรงจำเป็นค่ะต้องมีผู้ดูแลเอาใจใส่กับผู้สูงอายุทำให้ค่ารักษา พยาบาลเป็นจำนวนมากตามขึ้นมาค่ะและจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีการเตรียมพร้อมในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ไม่ให้ผู้สูงอายุมีความเจ็บป่วย ติดบ้านติดเตียง แต่เปลี่ยนมาให้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างมีความสุข ทีนี้ค่ะ เราจะสื่อสารกับผู้สูงอายุช่องทางใดล่ะ ถึงจะเข้าถึง เข้าใจ ไม่เสียเงิน สามารถเปิดดูได้บ่อย ไม่มีวันหมดอายุ เข้าใจง่ายและถูกต้องตามหลักวิชาการ สื่อออนไลน์ค่ะ เป็นสื่อสังคมหนึ่งที่ผู้สูงอายุเลือกใช้และเข้าถึงง่าย จากการสำรวจการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในปี 2561 พบว่า ผู้สูงอายุนะคะ มีการใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้น10%ค่ะ ของประชากรผู้สูงอายุทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ผู้สูงอายุตอนต้น มีการใช้อินเทอร์เน็ตที่สูงกว่าผู้สูงอายุวัยอื่น จะเห็นได้ชัดค่ะว่าผู้สูงอายุมีความสนใจต่อการสื่อสารการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ศูนย์อนามัยที่ 2 ยะลาค่ะ โดยคลัสเตอร์ผู้สูงอายุก็มีความตระหนักค่ะในการใช้สื่อในการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ โดยได้จัดทำ Healthy with ป้าดา สุขภาพดีไปกับป้าดา เพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามบริบทของพื้นที่ 3 จังหวัดค่ะ จากงานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุมักจะเข้า LINE เป็นแอปพลิเคชันแรกค่ะ ตามมาด้วยทีวีและ YouTube ตามลำดับค่ะ ทางคลัสเตอร์ผู้สูงอายุนะคะ ก็ได้มีการ ออกแบบสำรวจนะคะ โดยใช้ Google Form ค่ะว่าผู้สูงอายุนี่มีการใช้สื่อ ผู้สูงอายุในพื้นที่มีการใช้สื่อในรูปแบบใดนะคะ ก็ปรากฏว่า LINE Facebook และก็ทีวีค่ะ เป็นสื่อที่ผู้สูงอายุเข้าถึงได้ง่ายค่ะ จากนั้นค่ะเราจึงได้ทำผังก้างปลาค่ะ เพื่อดูถึงปัญหาการใช้สื่อของผู้สูงอายุค่ะ พบว่าผู้สูงอายุค่ะ ที่แชร์กันอยู่นั้น มีการใช้สื่อที่ไม่ถูกต้องค่ะ แชร์ข้อมูลที่ผิดค่ะ ไม่ทราบแหล่งที่มาจริง ๆ ของเนื้อหาค่ะ และในบริบท 3 จังหวัดค่ะ ก็ยังมีความเชื่อผิดๆนะคะ ที่ยังส่งต่อกันมาเรื่อยๆในไลน์ค่ะ ทำให้ค่ะ ทางคลัสเตอร์ผู้สูงอายุค่ะ จึงเกิดสื่อ Healthy with ป้าดาค่ะ จากการศึกษาของเรานะคะ พบว่าค่ะผู้สูงอายุใน 3 จังหวัดเนี่ย มีปัญหาเรื่องความเจ็บป่วย ที่เป็น top three นะคะ ก็ได้แก่ความดันเบาหวานนะคะ และก็เรื่องความจำเสื่อมค่ะ และสุขภาพช่องปากตามลำดับนะคะ Healthy with ป้าดาค่ะ ก็ได้ตอบสนองต่อโจทย์ตรงนี้ค่ะ โดยค่ะเราได้รวบรวมความรู้ค่ะ และก็ตั้งกลุ่ม ตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะมา focus group เนื้อหาของเราค่ะ และก็หลังจากได้เนื้อหาที่ปรับปรุงโดยผู้ทรงคุณวุฒิของเราแล้วนั้น เราจึงนำเนื้อหาไปทำสื่อ และทีนี้ก็เลยออกมาใน Healthy with ป้าดาค่ะ และสื่อนี้ค่ะ เราเอาไปทดลองใช้กับชมรมผู้สูงอายุ และผู้ที่มารับบริการในคลินิกผู้สูงอายุ เป็นจำนวน 85 ท่านค่ะ หลังจากที่เราได้เอาสื่อไปใช้แล้ว แล้วเราก็ได้มีการประเมินความรู้ก่อนหลังการใช้สื่อและความพึงพอใจค่ะ ครั้งที่ 1 จากนั้นค่ะ ประเมินการใช้สื่อโดยใช้เครื่องมือแซมค่ะ และปรากฏว่า คะแนนแซมเนี่ยมีคะแนนที่ต่ำนะคะ เราจึงนำสื่อค่ะมา ปฏิวัติค่ะทำอีกครั้งหนึ่งปรับปรุงสื่อจึงเกิด ป้าดา Healthy with ป้าดาที่สมบูรณ์มากขึ้น จากนั้นค่ะก็ได้นำสื่ออันเดิมไปใช้กับกลุ่มทดลองอันเดิมค่ะ ผลปรากฏว่า ประเมินความรู้ค่ะ ผู้สูงอายุมีความรู้ในระดับดีมากนะคะ เป็นร้อยละ 93 ค่ะ และผู้สูงอายุค่ะ สามารถนำสื่อนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ถึงระดับดีมากร้อยละ 92 ค่ะ ผู้สูงอายุมีความพึงพอใจระดับดีมากร้อยละ 95 ค่ะ และรูปแบบการนำเสนอมีความน่าสนใจค่ะ อยู่ในระดับดีมากร้อยละ 97 ค่ะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จของเราคืออะไรคะในการทำ Healthy with ป้าดา 1 ค่ะ เรามีความมุ่งมั่นชัดเจนในเป้าหมายค่ะ อยากให้ผู้สูงอายุในพื้นที่ 3 จังหวัดเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น เอาความรู้นี้ไปปรับใช้กับบริบทเขาได้ค่ะ 2 ค่ะ พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอค่ะ เราเรียนรู้จากคำแนะนำข้อติชม ที่ผู้สูงอายุเขียน และก็ นำข้อติชมจากคณะกรรมการมาปรับปรุงงานของเราเสมอค่ะ 3 ค่ะ ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เราต้องการทำสื่อนี้เพื่อที่เอาไปใช้กับผู้สูงอายุจริงๆค่ะ โดยค่ะ การปรับปรุงสื่อรอบที่ 3 ต่อไปของเราเนี่ยที่จะทำในส่วนของ motion graphic เราได้เพิ่มเติมภาษามาลายูลงไปค่ะ และอินโฟกราฟิกของเราค่ะ ก็ได้เพิ่มเติมในอีกหนึ่งเวอร์ชันค่ะ เป็นภาษามาลายูเหมือนกัน ดังนั้นค่ะเราจึงมีทั้ง motion และ info ที่เป็นภาษามาลายูค่ะ และที่สำคัญค่ะตัวการ์ตูนค่ะ ก็ ต้องใช้เป็นรูปแบบอายะมอจิ ก็คือผู้สูงอายุในพื้นที่ของเรานี่เองค่ะสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อยอดคืออะไร เนื่องจากปัญหาของผู้สูงอายุค่ะ ที่ได้เรียนไปให้ทราบแล้วว่า top 3 นั้นแต่จริงๆค่ะ มันยังมีปัญหาอีกมากมาย เราจะนำป้าดาเนี่ย มาทำเป็นหลายๆตอน ดังตามโรคที่ผู้สูงอายุใน 3 จังหวัดนี้มักจะเป็นบ่อยๆค่ะ และก็สามารถที่จะนำสื่อนั้นเข้าถึงผู้สูงอายุได้ง่ายค่ะ เราจะเพิ่มจำนวนตอนให้มากขึ้น จะดีกว่าไหมคะ ถ้าตอนนี้เราสามารถที่จะป้องกันสุขภาพของผู้สูงอายุไม่ให้เจ็บป่วยมากขึ้นค่ะ คงไว้ให้สุขภาพดี อย่างนี้ตราบนานเท่าที่จะนานได้ คลัสเตอร์ผู้สูงอายุก็ขอ ขอบคุณท่านคณะกรรมการ ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ